ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับ พอดีวันวานนะครับ ผมรดน้ำนะครับ มาลดน้ำ บริเวณโคนนี้นะครับ ช่วงเย็นบังเอิญถ่ายถ่ายถ่ายคลิปไม่ทัน ผมใช้สายยางนะครับ ผมลองฉีดดูนะครับ บังเอิญว่าเห็นรากอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับเป็นเป็นรากเล็กๆฝอยๆไม่ใช่รากทุเรียนนะครับไม่ใช่รากทุเรียนมีเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็เอ๊ะทำไมมันจึงทุเรียนเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบ กิ่งอย่างนี้นะครับเป็นเชื้อรานั่นนะครับเป็นเชื้อราแต่ผมก็เลย รื้อระบบโคนดูนะครับราก ก็ออกไม่ไหม้ปลายรากนะครับจะออกสีน้ำตาลเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย นี่คือเป็นเชื้อราลงลงรากนะครับขณะเดียวกันนะครับ ก็เห็นรากพวกนี้ฟูขึ้นมาเยอะแยะเลย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นปัญหากับทุเรียนหรือไม่นะครับเพราะว่า มันมีทั้งต้นมะละกอแล้วก็มันสำปะหลังแล้วก็หญ้าด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยตัดสินใจหรือลองดูว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็เลยพอฉีดน้ำนะครับพอฉีดน้ำเนี่ยจะเห็นรากพวกนี้ฝอยๆนี่ครับขาวเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่แน่ใจ ว่าเข้าไปรบกวนของ รากทุเรียนหรือไม่นะครับแต่ที่รู้ๆเห็นปลายรากของ ทุเรียนนะครับไหม้นะครับเนี่ยปลายรากไหม้นะครับ นี่ครับเป็นในลักษณะที่ช่วง ฤดูหนาว มันมักจะมีเชื้อรานะครับ ก็เลยเช้านี้นะครับก็เลย เอา ไตรโครมานะครับสั่งไตรโครมามาผสมนะครับผสมกับธาตุสังกะสีแล้วก็สารจับใบเพิ่งฉีดเสร็จนะครับเนี่ยเพิ่งฉีดเสร็จนะครับ เมื่อวานนี้ไปที่เกษตรแฟร์งานมะขามหวานเพชรบูรณ์นะครับ ก็ลงไป สองสาม คลิปนะครับ ในเรื่องของเซียนทุเรียนจันแนะนำในเรื่องของการสังเกต เชื้อรานะครับอย่าง อย่างต้นของผมนี้ก็เป็นเชื้อรานะครับ นี่ครับ เชื้อรามันจะเป็นจุดประมาณนี้นะครับ เป็นราน้ำค้างด้วยนะครับเป็นราทางระบบรากด้วยผมก็เลยรื้อนะครับกลับมา สังเกตดูต้นนี้มันดูเฉาๆนะครับ ดูดูใบมันไม่ชูชันใบมันไม่ยกนะครับ แต่ใบก็เป็นใบอ่อนใบเพกำลังจะเป็นใบเพครับก็แตกยอดดีมาก่อนหน้านี้นะครับ เข้าเดือนที่สองก็จะเริ่มที่จะเป็นใบเพ แต่มาเห็นสภาพนะครับ น้ำก็ลดนะครับอาหารก็ให้แต่ทำไมใบบรรดูโทรมๆผมก็เลยตัดสินใจรื้อนะครับ หรือดูว่าเป็นเพราะแบบไหนอย่างไรนะครับใบมันจะแก่เร็วกว่าปกติครับ เป็นเชื้อรานะครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นลายๆ แม้แต่ใบที่ยังไม่ร่วงเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยนะครับเพื่อนสมาชิกถ้าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเซียนทุเรียนจันทร์บอกว่าถ้ากรณีใบเหลืองที่เป็นจุดแบบนี้นะครับเป็นเชื้อรานะครับอาจจะรา ราน้ำค้างที่ลงทางใบด้วยแล้วก็ราที่มากับรากทางดินด้วยนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้ากรณีที่ใบขอบไหมนะครับขอบไหมด้านข้างแล้วก็ตรงปลายอย่างนี้ก็คือเค็มปุ๋ย แต่กรณีที่ไปตรงกลางหรือเป็นกระจายนะครับเหลืองทั่วใบนี้คือเชื้อรานะครับนี่อย่างนี้ก็เป็นเชื้อราสังเกตง่ายๆครับเมื่อวานนี้ เซียนทุเรียนจันทร์ก็แนะนำไปแล้วนะครับลองย้อนดูนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเข้ามานะครับเมื่อคืนนี้ ลงไปประมาณ สองสาม ทุ่มประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเชื้อราถ้าเป็นขาวๆเป็นจุดๆกระจายอย่างนี้เป็นเชื้อรานะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูจะพาไปดูเปรียบเทียบว่าการไหม้ของ เชื้อรากับไหม้ของ สารเคมีนะครับจะแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรเพราะมีต้นหนึ่งที่ผม ใส่ ใส่เคมีลงไปนะครับใส่ปุ๋ยเคมีไปนะครับ แล้วบังเอิญเกิดอาการไหม้ครับภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับใบไหม้เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ครับมาดูทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ ที่ตรงนี้ผมยกโคกขึ้นมาแล้วก็ทำการปลูกตรงนี้หลังจากนั้นผมใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ครับหนึ่งช้อนชา นะครับผมใส่นะครับ ใส่บริเวณนี้แหละครับที่ผมรดน้ำลงไปนะครับที่ผมรดน้ำลงไป บังเอิญหนึ่งสัปดาห์อาการเค็มปุ๋ยจะเป็นแบบนี้ครับ อาการเค็มปุ๋ยซึ่งตรงกับเซียนทุเรียนจันทบุรีบอกนะครับ มันจะไม่ตั้งปลายนะครับแล้วก็ริมขอบไปเรื่อยๆนะครับ เป็นทุกใบนะครับปุ๋ยนี้จะเป็นทุกใบนะครับ นี่ ประมาณนี้นี่ครับ นี่เค็มปุ๋ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกจำภาพนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้ามันกระจายเข้าตรงกลางด้วยนี่คือเชื้อราแต่ถ้าเป็น เค็มปุ๋ยมันจะไหม้ตรงตรงปลายใบนะครับเนี่ยตรงตรงตรงแหลมๆนี้ก่อนนะครับ ตรงปลายใบแล้วก็ลามไปที่ขอบขอบนะครับเนี่ย นี่คือ เค็มปุ๋ยนะครับเพราะว่าผมใส่หนึ่งช้อนชายี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็บังเอิญลดน้ำไม่ถึงด้วยนะครับเพราะต้นนี้ต้องใช้สายยางเพราะยังไม่ได้ต่อผมปลูกเล่นๆครับต้นนี้ลองทำการทดลองปุ๋ยทดลองยาดูนะครับเนี่ย ประมาณนี้เพื่อนสมาชิกดู ใบนี้ก็แก่จัด ก็เป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับ เป็นไหม แล้วก็ยังไม่ลามไปตรงตรงตรงกลางที่กลางๆนี้อาจจะมีเชื้อราอยู่ด้วยนะครับเนี่ย มีเชื้อรากินอยู่ด้วยนะครับบวกกับ เค็มปุ๋ยนี่เชื้อราก็จะเป็นพวกเป็นเม็ดๆนี่ครับ เป็นเม็ดๆแต่ถ้าเค็มปุ๋ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับเค็มปุ๋ยลักษณะประมาณนี้นะครับ นั่นคือ เราจึงมั่นใจว่าลักษณะแบบไหนเป็น เค็มปุ๋ยลักษณะแบบไหนเป็นเชื้อรานะครับถ้าเชื้อรามันจะกระจายอยู่ตรงกลางใบนะครับกลางใบแล้วก็ออกเหลืองๆแล้วก็มีรอย ออกไม่ไหม้หรือเป็นสีน้ำตาลอยู่ตรงกลางกลางวง วงของวงล้อมของสีเหลืองอีกครั้งหนึ่งนั่นคือเชื้อราครับ ก็คงจะประมาณนี้สำหรับเช้านี้ในเรื่องของ เอ่อการ สังเกตนะครับว่าทุเรียนเป็นเชื้อรา หรือเป็นเค็มปุ๋ยนะครับแล้วก็ ฝากเพื่อนสมาชิกให้ดูแลในเรื่องของระบบรากโคน ให้พ้นฤดูหนาวให้ได้ครับถ้าพ้นฤดูหนาวนี้นะครับ รับรองแน่นอนว่าทุเรียนรอดแน่นอนนะครับเพราะว่าฤดูหนาวนี้จะเป็นช่วงที่ดูแล ทุเรียนค่อนข้างยากนะครับทั้งระบบรากทั้งระบบทางใบนะครับเพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือรดน้ำนะครับอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยเคมีนะครับอาจจะใช้อินทรีย์หรืออินทรีย์เคมีนะครับใส่บริเวณห่างๆนะครับห่างๆใส่ห่างๆไปนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ถึงเดี๋ยวผมจะแนะนำวันนี้วิธีการรดน้ำให้ถึงเมื่อวานนี้ผมถ่าย ที่ ที่เกษตรแฟร์งานมะขามหวานเพชรบูรณ์ที่พูดคุยกับเซียนทุเรียนจันทร์แต่บังเอิญว่าแบตเตอรี่ผมหมดนะครับก็เลยได้พูดคุยแล้วก็เขาแนะนำในเรื่องของการรดน้ำเดี๋ยวเช้านี้ผมจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ